เอาสิกดให้ลงนะเอาเลยนี่มานี่แล้ว นี่จดหมายจากแม่เหรอ
ใช่
แม่ดีใจมากที่ลูกเขียนมาบอกว่าเป็นชีฟของหน่วยพิทักษ์โลก แม่ไม่ได้เรียนมาเลย ต้องเดินทางไกลมาถึง2 ชั่วโมง เพื่อไปถามคุณครูที่โรงเรียน คุณครูก็บอกว่าคำว่าชีฟเป็นคำที่มีตำแหน่งสูง และถือเป็นความสำเร็จของชีวิต ตอนนี้หมู่บ้านของเราเป็นช่วงที่เผาหญ้ากัน แม่จึงตัดสินใจจะนั่งรถไฟมาโตเกียวคืนนี้ จะไปให้ได้ รอแม่ที่รูปปั้นไซโกะสถานีอุเอโนะด้วยนะ
โอ้เอ้ยแม่เอ้ยโธ่
อ๋ออีเป เป็นอะไรไปอ่ะ
เออ แม่จะมาที่โตเกียวเลย
แม่นายเหรอ
น่าดีใจนะอีเป
จะได้พูดคุยตามภาษาแม่ลูกไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิโธ่
ต้องมีอะไรแน่เลย
แต่ฉันไปโกหกว่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ารองของหน่วยพิทักษ์โลก <laughs> แม่ก็เลยเชื่อตามนั้นน่ะ
ว่าไงนะนี่ มันจะบ้าหรือไง ทำไมต้องโกหกแม่ด้วยเล่า
ฉันก็รู้ว่าโกหกไม่ดีอะนะ แต่แม่ฉันน่ะท่านทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้ดิบได้ดีกับคนอื่นเขาอะ พอคิดถึงความรู้สึกแม่แล้ว ฉันก็เลยต้องโกหกอะ เฮ้ยไม่รู้จะทำไงดีแล้ว ถ้าแม่รู้ความจริงแล้วก็ท่านคงเสียใจแน่ๆเลยอะ เฮ้ย
อย่าคิดมากนะเป็นหน้าที่ฉันเอง
อะไรนะจะให้อีเปเป็นหัวหน้ารอง1 วันเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรกันเอากิ อย่าพูดล้อเล่นนะ
ใช่แล้วล่ะคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยบินก็คือคุมาอิต่างหาก
เอาละทุกคนฟังก่อนนะ
ผมอยากให้อีเปทำตัวเป็นลูกที่ดีของแม่นะ
เป็นลูกที่ดีเหรอ
ใช่ครับ ผมขอร้องครับ
ในขณะนั้นเครื่องบินปกป้องสินค้าทางอากาศได้ลำเลียงจรวดไฮโดรเจนมิสไซล์อยู่บนท้องฟ้า
ดูนั่นมันชักยังไงอยู่นะนั่นสิน่าสงสัย เจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยเราได้ยึดเครื่องบินลำเลียงแล้ว และได้จรวดมาถึง2 ลูกคราวนี้ล่ะโตเกียวก็จะถูกทำลายเรียบเป็นหน้ากระดานแน่ <laughs>
วันนี้เสนอตอนอันตรายจากจรวดไฮโดรเจนมิสไซล์
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วอยู่แล้วนะ
ไปขยายรูปใหญ่ๆหน่อยนะที่เสน่ห์ไทย
ดีกว่า โน่นไง
ขอโทษนะคะ
สวัสดี
โอ้ยเมื่อยเหลือเกิน เอ้ย
แม่
ใครเรียกแม่
อะไรเขาจะไปไหนกันน่ะ
แม่ครับ
ฮะอีเป โอ้
แม่
โอ้อีเป
แม่ครับ
โอ้ยเจ้าดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ครับผมถือให้นะครับ
เออจ้ะจ้ะจ้ะ
รถติดไหมครับ
เออติดจ้ะติด <chuckles> จ้ะจ้ะ
งั้นรีบไปกันดีกว่านะครับ โอ้ ของคงหนักมากนะแม่
ใช่จ้ะใช่
หัวหน้าครับ อ๋อสวัสดีครับผมกัปตันธรรมดายินดีรู้จักครับ
ที่ฉันเป็นแม่ของอีเปเขาค่ะ
เช่นกันครับ
เดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยนั่งก่อนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เชิญเลย
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ตามสบายนะครับเชิญเลย
ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณ
ช่วยถือหน่อย
ค่ะ
แม่
<chuckles>
นั่งฮะ
อืม กัปตันคะ
ฮะ
อีเป้ทำหน้าที่ชีฟเป็นยังไงบ้างคะฮะอยากรู้จริงๆเลยค่ะ
เขาทำได้ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นนักบินของหน่วยพิทักษ์โลกที่มีฝีมือดีมากเลยครับอีเปนะ
จริงเหรอคะ
ครับ
โอ้ดี ถ้าพ่อของอิเปที่ตายไปแล้วได้ยินเขาคงจะดีใจไม่น้อย <chuckles>
หัวหน้าครับ ถ้าจะบอกขอบคุณแล้วก็โน่นนะเข้ามาแล้ว นาโอกิไง ขอบใจ
<laughs> แล้วออกไปทีนะ
ใช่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 
คุณไม่
โอ้ย
ฮะ
หมดทำอะไรอยู่น่ะ ไปยกกาแฟมาเร็วเข้า
โอ้ยได้ทีทำไมใช่เราเว้ย
คุณมาอี
ได้
พูดอย่างนี้ได้ไงพูดห้วนๆ ต้องพูดว่าได้ครับหัวหน้ารองพูดเป็นไหม ว่าไง
ได้ครับ หัวหน้ารอง
ดีมาก แย่จริงๆต้องให้พูดซ้ำซากอยู่บ่อยๆ
ไปดูนะจะแก้แค้นให้เข็ดเลยไปดู
หัวหน้าครับ
กาแฟ
หัวหน้าครับเครื่องบินลำเลียงจรวดไฮโดรเจน
ฮะ
missile หายไปแล้วครับตอนนี้
แย่แล้วทุกคนปฏิบัติการ
ค่ะ
ครับ
ครับเอา
เร็ว
ขอตัวก่อนนะครับ แม่ครับ ผมต้องไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ทำให้เต็มที่นะ
ครับแม่
ทำให้ดีๆล่ะลูก
นาโอกิจ้าช่วยพาคุณแม่ของอิเปไปเที่ยวในโตเกียวแทนอิเปด้วยนะจ๊ะ
ฮะผมเหรอ
ถ้าจะเอาจรวดไฮโดรเจน missile ถล่มโตเกียว อีกเพียงชั่วโมง ทั่วญี่ปุ่นจะถูกทำลายและกลายเป็นทะเลเพลิงด้วยจรวดไฮโดรเจน missile <laughs> ท้องฟ้าเมืองโตเกียวเนี่ยสวยมากเลยทีเดียวนะครับเป็นวันที่มองเห็นวิวข้างล่างได้ชัดเจนเลยนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนในครั้งนี้นะคะ
โอ้ไม่ต้องเกรงใจแล้วครับ ถ้าอีเป้ได้ตำแหน่งใหญ่โตเร็วๆเนี่ยคงจะดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอ๊ะ
เสียรู้จนได้หมาจริง
หัวหน้าครับเรดาร์จับสัญญาณได้แล้วครับเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินที่หายไปครับ
คุณไปเจอเครื่องบินแล้วตามมาด่วนเลยเร็วเข้า
โอเคหัวหน้าครับ เจ้าพวกหน่วยพิทักษ์ หาเจอแล้วเหรอ
นี่หน่วยพิทักษ์โลกได้ยินแล้วตอบด้วยเราต้องการตรวจสอบอะไรบางอย่างได้ยินแล้วตอบด้วย
หัวหน้าคะ ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ในเครื่องบินเลยนะคะ
อะไรนะ
พวกเขากำลังจะทิ้งจรวดไฮโดรเจน missile แล้วครับ
ใช้เชือกให้ติดกับเครื่องบินเดี๋ยวนี้จัดการด่วน
ทราบครับหัวหน้าครับ
เอาละ ดีมากเรานำเครื่องบินนี้ไปยังที่ปลอดภัยได้แล้วก็ดูแลจรวดไฮโดรเจน missile ให้ดีด้วยไปได้
<laughs> ไม่มีทางหรอก ไปได้สัตว์ประหลาดวาเลนไทน์
ฮะหัวหน้าคะนั่นเมฆอะไรคะ
มันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้นะ ฮะเราถูกโจมตีคุณไม่ช่วยเครื่องบินไปหน่อยเร็วเข้าจัดการ
ครับผม
เฮ้ย มาเลย
เฮ้ย
อ้า อ๋ออ๋อ อ๋ออย่าละ ฮะ สัตว์ประหลาดนี่
หัวหน้าครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงพาเครื่องบินไปก่อนเร็ว
ครับหัวหน้าครับอีเป้รีบพาขึ้นไปหนีแล้วเข้า
แต่ว่าเราต้องสู้กับสัตว์ประหลาดก่อนเป็นอันดับแรกนะ จัดการกับมันให้ได้เลย
อีเป้
มาเลยมานี่นะ
เอ้ยเอ้ยไอ้
เป้
เอ้ย
เป้หยุดหยุด
ยิงมาเลย นี่นะนี่นะ เฮ้ย โอ้โหไม่เลี้ยงเลย
ยิงไม่ยั้งเลย
สำเร็จสำเร็จแน่ๆ
โอ้
มันปล่อยแล้วฮ่าสำเร็จแล้ว
แย่แล้ว
ฮะ
จรวดไฮโดรเจน missile
โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย
ออกมาแล้ว
ฮะ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ เกือบไปแล้ว
มาขวางอีกแล้วเจ้ายอดมนุษย์จัมโบเอ แต่ว่าจรวดยังเหลืออีกหนึ่งลูก เอาละเจ้าสัตว์ประหลาดวาเลนไทน์ เจ้าต้องหาโอกาสอีกครั้งให้ได้ไปได้จัดการซะ
อะไรนะครับ สั่งห้ามบิน
เดี๋ยวก่อนค่ะหัวหน้าค่ะ อิเปเขาพยายามจะช่วยเราก็เลย
แต่ว่านะ ถ้ายอดมนุษย์จัมโบ้เอไม่มาช่วยอ่ะ ป่านนี้ญี่ปุ่นกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว ก็สมควรแล้วที่เราทำโทษแบบนี้
เอาละทั้งนั้นก็ห้ามเข้ามาในกองบัญชาการจนกว่าจะอนุญาตนะเข้าใจไหม ครับผม
ถ้าแม่ของอิเปรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ คงจะเสียใจไม่น้อยเลยนะคะ
ยังไงจรวด missile ก็ยังเหลืออีกหนึ่งลูกนะ เราต้องปกป้องให้ได้เอาละโอบะ จัดการ
ครับ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย บินออกไปโดยไม่รอคุณแม่ของอิเปได้ยังไงกันฮะ
ขอโทษด้วยฮะ
ไม่ต้องมาพูดขอโทษ รีบพาคุณแม่ขึ้นเครื่องบินเร็วเข้านาโอกิเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังขึ้นตอนนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะ
คือ
คุณนากาโนะไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ
หมาคือแต่ว่ามัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs> เรามาทานกลางวันด้วยกันนะคะคุณนาโอกินะดีไหม
ครับ
<laughs> ลองทานดูสิคะ
โอ้ยท่าทางน่าทานมากเลยครับ
เชิญค่ะ
<laughs> ผมทานแล้วครับ
<laughs> เออ
ทานก่อนนะครับ อื้อฮือ
<laughs>
อืม อร่อยมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อร่อยกว่าภัตตาคารเยอะเลยครับเนี่ยโอ้ฝีมือคุณแม่นี่สุดยอดเลยครับ <laughs>
แล้วแม่ของคุณล่ะแม่ของคุณเป็นยังไง
แม่ผมเสียแล้วครับ
น่าสงสารจริงๆ ขอโทษนะที่ฉันถามแบบนี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับอย่าคิดมากเลย
แต่ว่าถ้าแม่คุณยังอยู่ ก็คงมีความคิดเหมือนกับป้าตอนนี้เหมือนกัน
คือ เรื่องอะไรครับ
ป้าไม่เคยคิดอยากจะให้อิเปได้มีตำแหน่งสูงๆเลยสักครั้งเดียวจริงๆนะเพียงแต่ว่า เขาทำงานเพื่อโลกของเราก็พอแล้วล่ะความสุขของแม่ก็มีกับเขาแค่นี้ล่ะค่ะ แม่ดีใจจริงๆที่เขาทำเพื่อโลก
แม่ครับผมผิดไปแล้วครับ แม่ครับ เพื่อแม่ผมจะเป็นหน่วยพิทักษ์โลก ผมจะเป็นหน่วยพิทักษ์โลกที่ดีให้ได้ เพื่อแม่ครับแม่ครับ
เอ้า อีเป้
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน อีเป้ เจ้าพวกโกสมาอีกแล้ว ออกมาอาละวาดอีกแล้ว โถ่เฮ้ย คุณป้าครับ ผมจะไม่ลืมอาหารมื้อนี้เลยครับ <laughs>
คราวนี้ก็จะทำลายญี่ปุ่นให้ได้ เตรียมตัวไว้ให้ดีเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ฮ่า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  เออฮ่าฮ่า
ตัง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 
มันมาอีกแล้ว ออกปฏิบัติการได้เลยทุกคน
ครับ
ค่ะ
Fighting Hunter ออกปฏิบัติการ จัดการตามแผนเซสโกะ
ค่ะ
ฮะสัตว์ประหลาดวาเลนไทน์
หัวหน้าผมจัดการเอง
ฝากด้วยนะ
นี่นะผมไม่รู้จักวาเลนไทน์แล้วนี่ <laughs> มาเลย
นี่
อะไร นี่นะ
วาเลนไทน์เหรอ
ใช่
อยู่ยังกับฮัลโลวีน
นี่
โอ๊ย โอ๊ยอย่าละ
ไงมานี่มาฟาดไส้เข็ดเลยเธอนี่นะนี่
โอ๊ยโอ๊ย
รับ
โอ๊ย
ด้วยหนวดปลาหมึก
หัวหน้าค่ะหัวหน้าค่ะ
เฮ้ยอย่าละ โอ๊ยโอ๊ย อีเป้มา
อะไรอ่ะ
ฉันจะจัดการกับแกเอง
โอ๊ยอะไรโอ๊ย
นี่นะอะไรเหรอระเบิดไงนี่ มาเจอกันหน่อยยิงไม่เลี้ยงเลย
นี่แน่
เฮ้ยมาเลย
เป็นยังไง
แย่ละโดนมันยิงจนได้หัวหน้าหัวหน้า โอ๊ย คุณมาอีฝากแม่ฉันด้วยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ตายเป็นตาย มาเลย หัวหน้า ฝากแม่ด้วย
อีเป้
อย่า
อย่าอีเป้
มาเลย
ดีละ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
แม่ครับ ดูผมไม่ดีนะแม่ ลูกแม่ จะทำเพื่อโลก แม่ เฮ้ย มา
ต้องขยี้ หมอดิหมอมา ดีปะเนี่ย
อีเป้ ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองดีกว่านะ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ ผมอยากตาย ผมอยากตายขอร้องยอดมนุษย์จัมโบ้เอให้ผมทำเพื่อโลกเถอะขอร้อง ยอดมนุษย์จัมโบ้เอปล่อยผมปล่อยผม
เข้ามาเลย พี่
นี่นะ
หลุดละ
แสงพิฆาต ร้องเหรอ พี่
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอฝากด้วยนะ
นี่
นี่แหละ นี่หัว
นี่
โอ๊ย
นี่
นี่ฉันรักเธอ ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
โอ้โห
รักเธอนะจ๊ะ
โอ้โห
นี่แน่ รักมากเลย ลุกขึ้นมาสิจ๊ะนี่อีกทีนะ
โอ้โห
แสงพิฆาตจากวาเลนไทน์ไงล่ะ <laughs>
พลังจะหมดแล้ว
นี่นะนี่นะขอเสยทีเถอะ ได้ทีแล้วต้องรุกหนักเป็นไงจ๊ะ
นี่
มาสิมามะโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ
พี่ ลังกาหน้า
โอ้ย
เฮ้ยสกายคิก มา
เดี๋ยวอุ้ยแหมไม่ทันตั้งตัวโอ้ย
พี่ โจ้
โอ้ย
พี่
โอ้ย เดี๋ยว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 ช้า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 เดี๋ยว
หาไม่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย อ๋อ เล่นข้างหลังอีกแล้วเหรอว้า โอ้ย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 
นี่นะ
โอ้ยมือจะไปไหนแล้วเนี่ยหนวดฉันไปไหนตีน่ะ
โอ้
เอาให้อยู่เลย
โอ้ย ไม่มีหนวดแล้วอะฉันน่ะหนวดถูกมัดแล้ว
เอาเลยยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
สุดท้ายพลังแสงมรกต
เรียบร้อยวาเลนไทน์
ฉันกลายเป็นหมึกย่างแล้ว
อิเป นายทำตามอำเภอใจฝืนคำสั่งที่ได้รับไป ความผิดครั้งนี้มีโทษถึงขนาดต้องไล่ออก แต่ด้วยความกล้าหาญและพลังที่อยากต่อสู้เราจะลดโทษให้
โธ่เอ๋ยลูกแม่
ไปประจำที่ฐานทัพของฮอกไกโดเข้าใจไหม จัดการ ครับ ครับหัวหน้า
อีเป้เราจะรอการกลับมานะ
พยายามขึ้นนะพี่เป้
จะได้กลับมาเป็นสมาชิกของที่นี่ยังไงเล่า
ครับ
พูดครับเฉยๆได้ยังไงกันพูดครับหัวหน้ารองสิ เร็ว
ครับหัวหน้ารอง
นี่อีเป้ ดูแลแม่นายให้ดีล่ะรู้ไหม ตัวนายก็เหมือนกัน
รู้แล้วนาโอเกะฉันสัญญา ฉันสัญญา
ลาก่อนค่ะ คุณนาโอกิ
นาโอเกะ
ลาก่อนครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ลาก่อนนะคะ
แม่ครับ เราไปเถอะ
ไป
มาครับ
อิเป พยายามเข้านะ
ได้ นายก็เหมือนกันนะนาโอเกะ
ขอบคุณค่ะ
ลาก่อน
ได้เลย
ไปลูก
มีแม่เนี่ย ช่างดีจริงๆ
โปรดติดตามยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป